รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะครับยี่ห้อโซนี่นะครับตัวนี้โมเดล CFM-10 นะครับใช้งานได้เต็มระบบนะฮะ ตัวนี้มีช่องใส่ถ่านเบอร์ดีทั้งหมด4ก้อนอันนี้ผมไม่ได้ลองให้นะครับล้างถ่านสะอาดเอี่ยมนะใช้ได้ปกตินะครับเลข serial ทุกอย่างยังอยู่นะฮะใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับมีสายไฟแถมให้ผมใช้เลยนะครับ ซื้อไปเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะเริ่มต้นก็เสียบปลั๊กไฟที่แถมให้นะครับเป็นแบบหูหิ้วตัวเล็กนะครับพกพาสะดวกนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นระบบวิทยุ AM เลื่อนมาขวาสุดสถานะไฟทุกอย่างติดปกตินะครับ
240 กระป๋อง จึงทำการจับกุม
คลื่นแต่ละที่แต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันนะฮะแล้วแต่พื้นที่นะครับ
กระทำผิดส่งดำเนินคดีตามกฎหมายกองกำลังผาเมืองจัดส่งกำลังพลและอากาศยานสนับสนุนสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเข้าทำการรับผู้ป่วย
หูฟังเซลล์ปกตินะครับเครื่องจะมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ เลื่อนมาตรงกลางจะเป็น FM นะครับ FM ก็รับได้บางพื้นที่แล้วแต่พื้นที่นะว่ามีคลื่นแค่ไหนนะครับ คลื่นละเอียดพอสมควรนะ92 123 Channel นี่ถึง108 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
โอ้เจ้าลำดวน
เดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
หอม
กด Play บน Record นะครับ ตัวนี้อาจจะวิทยุลงเทปอาจจะช่องใหม่ลงเทปได้นะครับ
นรองกลิ่นแก้มบัวทองน้องนาง
เลื่อนมาซ้ายสุดจะเป็นเทปนะครับขวาก็ซ้ายขวาเต็มระบบนะตัวนี้สายพานใหม่นะครับ
เจ้า
อันนี้จากวิทยุเมื่อกี้นะครับ เสียงชัดเจนชัดแจ๋วนะฮะ
บัวทองน้องนาง
ต่อไปฟังระบบเทปนะครับขอซ้ายก็ขวาเต็มระบบนะฮะตัวนี้สายพานใหม่นะครับ
初めての口づけにバラ色の愛の花が咲く、愛の花が咲く、愛
ก็ขวานะครับ ก็ซ้ายก็ขวาได้ทุกระบบนะฮะสิ่งดีนะฮะ
くともこの幸せ、私はパパお嫁に行くの。
อันนี้เป็นเสียงที่ม้วนเทปนะครับ ไม่ได้เป็นที่เครื่องนะที่เป็นเสียงกระตุกนะฮะ ครับโอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ